ฉันที่ไม่ได้เคยรู้และเข้าใจ อาจจะดูแล้วเข้าทีนะ ต้องวางตัวไว้ก่อนแต่หากไม่น่าสนก็คง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พระคำวันละห้านาที เพียงวันละห้านาที พระพรจะเป็นของท่านตลอดชีวิต หัวข้อที่จะมาพูดถึงวันนี้นะครับ คือ สาม สิ่งที่ต้องรู้ในการอธิษฐาน การอธิษฐานเป็นหัวใจของคริสเตียนทุกคน เป็นทั้งพระมหาบัญชาที่ให้คริสเตียนทุกคนต้องทำนะฮะ เป็นทั้งแบบอย่างที่คริสเตียนทุกคนต้องทำเป็นทุกอย่างเรียกว่าเป็นลมหายใจของคริสเตียนเลยก็ว่าได้นะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยวันนี้เราจะมี สาม สิ่งนะครับ ที่เราต้องรู้ว่าทำไมเราต้องอธิษฐาน ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมโคโลสีบทที่สี่ ข้อสอง และข้อสามนะครับ บอกอย่างนี้บอกว่าจงอุทิศตัวในการอธิษฐาน จงเฝ้าระวังในเรื่องนี้ด้วยการขอบพระคุณ และอธิษฐานเผื่อเราด้วย เพราะว่าพระเจ้าจะทรงเปิดประตูให้เราสำหรับพระวจนะนั้นคือให้กล่าวความล้ำลึกของพระคริสต์นะครับ อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าถูกล่ามโซ่ก็เพราะเหตุนี้นะครับ อาจารย์เปาโลได้บอกกับเราอย่างน้อย สาม สิ่งที่เราต้องรู้ในการอธิษฐานนะครับ หนึ่ง คือการอธิษฐานนั้นเราต้องมีท่าทีที่ถูกต้อง อธิษฐานไม่สามารถที่จะอธิษฐานไปเรื่อยเปื่อย เมื่อพระเยซูทรงตำหนิพวกฟาริสีพระองค์ทรงบอกพวกฟาริสีเนี่ยอธิษฐานพร่ำเพื่ออธิษฐานเพื่อจะเอาหน้าอธิษฐานเพื่อที่จะอวดคนอื่นนะครับ แต่สำหรับคริสเตียนแล้วเราไม่ได้มีหน้าที่แบบนั้น เมื่อเราอธิษฐานเราต้องมีท่าทีที่ถูกต้องก็คืออุทิศตัวของเราในการอธิษฐาน ท่าทีของเราจะต้องอุทิศชีวิตของเราในการอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วนะครับ เมื่อเราอุทิศแล้วนะครับ เราต้องขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าให้กับเรา บางครั้งพระเจ้าให้ความสุขจงขอบคุณพระเจ้า บางครั้งพระเจ้าให้เราทุกข์จงขอบคุณพระเจ้าด้วยการเรียนรู้ที่จะเผชิญความทุกข์นั้นด้วยกำลังของพระเจ้านะครับ และเมื่อเราอธิษฐานนะครับ เราต้องรู้ว่าไม่ใช่หน้าที่ของเรา เราที่จะไปกำหนดทุกอย่างว่าต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ ถ้าไม่เป็นแบบนี้แสดงว่าพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานจริงๆแล้วไม่ใช่ครับหลายครั้งพระเจ้าตอบคำอธิษฐานด้วยคำว่า no เพราะอะไร เพราะคำว่า yes นั้นยังไม่ถึงเวลา บางครั้งพระเจ้าปฏิเสธเรา เพราะอะไร เพราะต้องการให้เราเรียนรู้จากความผิดหวัง พอเรารู้จักความผิดหวัง เราก็จะสามารถเห็นพระพรจากคำว่าสมหวังได้นะครับ และประการที่สองนะครับ ที่เราต้องรู้ในการอธิษฐานคือเราต้องขมักเขม้นในการอธิษฐาน นะครับเมื่อกี้บอกแล้วอุทิศตัวใช่ไหมครับขมักเขม้นอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยการตื่นตัวอยู่เสมอ ไม่ใช่อธิษฐานอธิษฐานแล้วก็หลับไป แต่อธิษฐานด้วยใจร้อนรนสำนึกว่าตัวนั้นเป็นคนอ่อนแอต้องพึ่งกำลังของพระเจ้า เมื่อดาเนียลอธิษฐานดาเนียลต้องพึ่งกำลังของพระเจ้าเมื่อดาวิดอธิษฐานดาวิดสำนึกตัวว่าดาวิดเป็นคนบาปไม่คู่ควรต่อพระคุณของพระเจ้า และเมื่อเราอธิษฐานเราต้องมอบภาระเรื่องราวทั้งสิ้นไว้กับพระเจ้าในพระธรรมโคโลสีบทที่สี่ข้อสามบอกนี้ว่าและอธิษฐานเผื่อเราด้วยเพื่อว่าพระเจ้าจะทรงเปิดประตูให้เราสำหรับพระวจนะนั้น สิ่งที่สำคัญมากเมื่อเราอธิษฐานด้วยความคอมเมนต์นั้นเราต้องเผื่อครับเผื่อตัวเอง ที่จะไม่ล้มลงในบาปและก็เผื่อผู้อื่นด้วยนะครับและประการที่สามที่เราจะต้องรู้ในการอธิษฐานคือเราต้องมีการอธิษฐานอย่างมีเป้าหมายเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าทุกครั้งเราต้องมีเป้าหมายเจาะจง กับพระเจ้าว่าคำอธิษฐานของเรานั้นจะเป็นการเผื่อตัวเองที่จะไม่ตกลงในความบาป นะครับและไม่เพียงแต่นั้นเราจะต้องเผื่อทุกคนให้มีความเข้าใจในความล้ำลึกของพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานเผื่อคนอื่น หมายความว่าอะไรให้คนอื่นได้เห็นพระพรของพระเจ้า และเมื่อเราอธิษฐานเผื่อคนอื่นเราต้องนึกถึงคนที่ทุกข์ยากกว่าเราอวยพรเขาเพื่อเขาจะได้รับพรของพระเจ้า การอธิษฐานของพระเจ้านั้นมีความล้ำลึกมาก ถ้าเราเข้าใจถึงความล้ำลึกนั้นเราก็สามารถได้รับพระพรของพระเจ้าได้แต่ถ้าท่านยังไม่เข้าใจความล้ำลึกของพระเจ้านะครับท้าทายให้ท่านยิ่งอธิษฐานกับพระเจ้าเพื่อจะรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นสามสิ่งที่ต้องรู้ในการอธิษฐานนะครับคือหนึ่ง ต้องมีท่าทีที่ถูกต้อง สอง ต้องขมักเขม้นในการอธิษฐาน และสามต้องอธิษฐานอย่างมีเป้าหมายทุกครั้งถ้าท่านทำและท่านเข้าใจทั้งสามสิ่งนี้ คำตอบจากพระเจ้าจะอยู่ในชีวิตของท่านและเกิดผลเป็นพระพรในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนนะครับและเช่นกันนะครับทุกครั้งที่ท่านได้ฟังพระคำวันละห้านาทีก็ขอเชิญชวนที่ท่านจะกดไลค์กดแชร์และแบ่งปันไปให้กับเพื่อนๆของท่าน เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ